อำเภอแกดำ จังหวัดมหาสารคาม ขับเคลื่อนโครงการหมู่บ้านยั่งยืน Sustainable Village เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 72 พรรษา วัดนี้มีรักปลูกผักแบ่งโยม ณ วัดไพศาลศักดาราม ตำบลวังแสง อำเภอแกดำ จังหวัดมหาสารคาม
สวัสดีครับ วันนี้นายอำเภอแกดำนะครับ พา มาติดตามนะครับ และก็เยี่ยมชม การขับเคลื่อน โครงการหมู่บ้านยั่งยืนเพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 72 พรรษา อำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคามนะครับ ซึ่ง กิจกรรม หนึ่งก็คือกิจกรรมสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ วัดไพศาล ศักดารามนะครับ ที่ด้านข้างก็จะเป็น ท่านเจ้าอาวาสนะครับ พระณัฐทิวนะครับ จันทสโรนะครับ ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัด ไพศาลศักดารามนะครับ ซึ่งท่านก็ได้ร่วมกับทางผู้นำ นะครับ ทาง ญาติโยมนะครับ ขับเคลื่อน กิจกรรมดังกล่าวนะครับ บ้านนี้มีรัก ปลูกผักกินเองนะครับ วัดนี้มีรักปลูกผักแบ่งโยมนะครับ ซึ่งด้านหลังจะเห็นนะครับ ก็ มีการปลูกนะครับ พืชหลากหลายชนิดนะครับ บริเวณ ริมสระนะครับ ตรงด้านหน้าของ ศาลปู่ตานะครับ ตรงหลังวัดนะครับ ก็จะมีรอบสระอยู่นะครับ ซึ่ง พืชผักดังกล่าว ก็มีหลายชนิดนะครับ ก็มีทั้งมะเขือ นะครับมะละกอนะครับมะละกอพันเตี้ย นะครับ ตอนนี้ก็จะทำเป็นอุโมงค์ผัก นะครับ อุโมงค์ผัก ก็จะมี บวบนะครับ เป็นอุโมงค์บวบนะครับ ทางนู้นก็จะเป็นถั่ว นะครับ ถั่วฝักยาวปลูกใหม่ ส่วนที่ปลูกไว้แล้วด้านหลัง นะครับ ด้านหลังแล้วก็จะมีฟักทอง นะครับ มีพริก นะครับ มีแตงกวา ข่าตะไคร้มะเขือเยอะนะครับ แล้วก็บริเวณรอบก็ท่านเจ้าว่าก็ดำริที่จะปลูก กล้วยนะครับ ตอนนี้ปลูกกล้วยไปรอบแล้วนะครับ ก็จะใช้ น้ำนะครับ บริเวณหนองน้ำที่อยู่บริเวณวัดไพศาลศักดาราม นะครับมา ฉีด นะครับ มารดนะครับ มารดผักนะครับทุกเช้านะครับ ก็น้ำ เยอะแยะนะครับ น้ำก็สามารถที่จะใช้ ในการรดผักในการ อุปโภคบริโภคได้ตลอดปีนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับของการขับเคลื่อน โครงการ หมู่บ้านยั่งยืนนะครับ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 72 พรรษา อำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคามนะครับ ซึ่งก็ จะใช้บริเวณวัดนะครับ เป็นการขับเคลื่อนร่วมกันนะครับ เป็นการขับเคลื่อนพลังบวร นะครับ บ้านวัด ราชการนะครับ ซึ่งในส่วนของบริเวณวัดก็จะเป็น หมู่บ้านที่รับผิดชอบนะครับ ก็คือบ้าน คอนสารนะครับ
สารพัฒนา
บ้านสารพัฒนานะครับ ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นบ้านสารพัฒนา
สารพัฒนา
นะครับ ด้านหน้าวัดบริเวณก็จะมีปลูกเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ส่วนบริเวณ ด้านในวัดก็จะเป็นบ้าน คอนสารนะครับ รับผิดชอบนะครับ ก็จะปลูกร่วมกันทั้ง บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองแล้วก็วัดนี้มีรักปลูกผักเป็นโยมครับ ก็เดี๋ยวจะให้ ท่าน ได้ชมนะครับ ได้ชมนะครับ อันนี้ก็ถือเป็นตัวอย่างหนึ่ง นะครับ ในการขับเคลื่อนโครงการดังกล่าวครับ
บ้านย่างเนี่ยเขาอาจารย์ที่ท่านเนาะ แม่นที่ท่านเลย
บ้านเสือครับ เขาเห็นอยู่แถวคุณเนี่ยเต็มหลังวันนี้ มาคุ้งนี่ กองหัวนี่มันโอ้ยอ้อมวัดนะครับเป็นร้อยกว่าต้น มาคุ้งนี่ปลูกน้ำนั่นนี่งามครับนี่มาคุ้งนี่ครับงามครับ
สิไปหาเล่าอยู่ดอก ไปหาเล่าอยู่
เพราะวันปลูกผักบัวนั่นเนี่ย
บัวหิมะสิ
อาจารย์ บัวที่กินไหนกิน นั่นเนี่ยบัวหัวมันใส่ถังดำไว้ วันนี้มันออกไหน
บัวโป่ง
บัวแดงมันเขาที่มันเป็นหัวมาก
บัวแดง อ๋อ
ที่เป็นเด็กเก่ง
เออเออเออ
คน บักหลายเลย
ถ้าเป็นเด็กก็มันตกได้เลย
ปลูก แบบปล่อยธรรมชาติมันบ่ได้มัน
นี่จะต้องมันเกี่ยว
ก็ ตอนนี้ก็จะพามาดูบริเวณหน้าวัด ไพศาลศักดารามนะครับ เราก็จะพามาดู การขับเคลื่อนโครงการ หมู่บ้านยั่งยืนเพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 72 พรรษา อำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคามครับกิจกรรม ขับเคลื่อน สร้างความมั่นคงทางด้านอาหารนะครับ ด้านหน้าท่านก็จะเห็น กิจกรรม ทางนี้มีผลผู้คนรักกัน หรือถนนกินได้นะครับ ด้านหน้านี่เป็น ถนนกินได้ของบ้าน สารพัฒนานะครับสารพัฒนาท่านผู้ใหญ่สมบัติแล้วก็ทีม คณะกรรมการหมู่บ้าน นะครับ แล้วก็ ภาคีเครือข่ายจิตอาสา อันนี้ปลูกไว้ตั้งนานแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังงามนะครับ ดอกแค ออกดอกงามมากนะครับ มีมะละกอ มีมะเขือ มีพริก มีข่าตะไคร้ โหระพา เยอะแยะนะครับเยอะแยะนะครับ มีหลายอย่างนะครับ มีมะระ
อันนี้
นะครับมะระด้วย
ต้นแคงา
นะครับอันนี้ป้ายนะครับสามพัฒนานะครับ อันนี้เป็นป้าย นะครับสามพัฒนา อันนี้ก็จะยาว กำแพงวัด นะครับ ส่วน บ้านคอนสารก็จะอยู่ในวัดภายในวัดที่พาไปดูเมื่อเช้านี้
แม่
นะครับ จะเห็นว่าต้นแคงามมากนะครับ ออกดอกงามมาก
ดอก อาทิตย์
อันนี้ก็จะเป็นไม้
หนึ่งปูหนึ่งปลา
หลายระดับ นะครับ ซึ่งไม้5ระดับของเราก็จะปลูกในส่วนของ ไม้กลาง นะครับ ไม้กลาง ต่ำเตี้ยเตี้ยดินและเป็นหัวนะครับ ส่วนไม้สูงเรา
ไม่มีผัก
ก็จะปลูกเป็นไม้เศรษฐกิจนะครับท่านเห็นมะเขือนะครับมะเขือเต็มเลยนะครับมะเขือกำลัง
ผักอีตู ผักเขียตะไคร้ค่ะ ผักอีตู
ในส่วนของ แมงลักหรือผักอีตู่นี่ก็จะเริ่มวายเราก็จะปลูกใหม่นะครับ
กำลังที่เกิดจ้ะ
มี
เอาไหนจ้ะ
ผักชะพูอีเลิศด้วย
จ้ะ
นะครับ อันนี้ก็ มะระหรือผักใส่
แม่น
นะครับ
กับลาบปลา
ครับ
มีบ่มีไปเก็บเอาอยู่แล้วจ้ะ
อันนี้สัมผัสยายเบิง ยาย ได้ประโยชน์ดีบ่ครับปลูกผักเนี่ย
จ้า ยายก็ออกตะปูซอยเพิ่นจ้า ตีตะปูขาย
ได้เก็บไปกินบ่
เก็บจ้าเก็บมาแค่เป็นหนึ่งปลาอยู่จ้า
ดีบ่ครับโครงการนี้ดีบ่
ดีดีจ้า
เฮ็ดให้มันยั่งยืนเด้อ
จ้า
ซอยกันดูแลซอยกันนั่น
ยาม มื้อเช้าพยาบาลก็มาหุดจ้า
ครับ
เคลียร์งาให้ช่วย ได้กินได้ยา
ครับขอบ
ลูกแล้วจ้า
ครับเฮ็ดให้มันเกิดความยั่งยืน
จ้า โอ้ว่าง่าย ล้มเมื่อนี้ล่ะ ผักใส่ เพิ่นมาตรวจ
สวัสดีค่ะ
เพิ่นมาตรวจ <laughs> ตรวจงานความสะอาด